สวัสดีครับ YouTube วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับผม จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ตลาดน้ำแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริม ช่องทางการตลาดนะครับ ของหน่วยงาน สำนักงานเขตตลิ่งชันนะครับผม
บอกไปเขาซื้อไปแล้วตาย เขาบอกว่าซื้อไปเขาก็มาที่ เนี่ย
จังหวัดได้นะครับ
มีชาวต่างชาติเต็มเลยนะครับ การเดินทางนะครับผมมาตลาดน้ำตลิ่งชันแห่งนี้นะครับ ก็มีรถบัส สาธารณะนะครับผมบริการขนส่งฟรีนะครับ อยู่ที่สถานี MRT บางขุนนนท์นะครับผมมาที่ 4 ตลาดน้ำนะครับ ตามโครงการของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับผม ตรงนี้เป็นสำนักงานเขตตลิ่งชันนะครับ ผมจะเห็นได้ว่าตรงบริเวณตลาดนั้นอยู่ติดกับ สำนักงานเขตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณร้านอาหารนะครับผมเป็นแพริมคลองอย่างนี้นะครับ ก็ ริมคลองตรงนี้นะครับ มีร้านอาหารมากมายให้นักท่องเที่ยวได้มา รับชมรับชิมกันนะครับ <laughs> นี่เป็นขนมเบื้องนะครับผมมีการร้องเพลงด้วย
ร้อน มาก่อนคุณก่อนเราแวะมาอุดหนุน กล้วยออกร้อยบ้านครัวคุณต้อยเจือจุน ซาบซึ้งใจอบอุ่นกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคน ขอบคุณ
เดี๋ยวเราจะไปวัดวัดหนึ่งนะครับผมใกล้ๆกับตลาดนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายต้นไม้นะ ครับผมตอนนี้เราก็ได้เดินมาบริเวณวัดที่อยู่ใกล้ๆกับ ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ วัดนี้วัดชื่อว่า วัดตลิ่งชันนะครับผมสร้างขึ้นเมื่อ ราวสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับผมราวประมาณพ.ศ. 2310 นะครับ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อ พุทธศักราช 2525 นะครับผม หน้าบันประตูก็จะเป็นรูป แบบศิลปะ คล้ายกับปราสาทนะครับผม หน้าบันประตูจะเป็นเอกลักษณ์นะครับผม โบสถ์ปิดนะครับ เป็น เสาหานใหญ่แบบนี้เป็นศิลปะ อยุธยานะครับผมแน่นอนนะครับ ผมจะให้ดูสถาปัตยกรรมรอบๆนะครับ ไปเที่ยวตลาดกันแล้วก็มาเดินดูวัดกันนะครับ ท่านใดที่มีจิตศรัทธานะครับก็เข้ามากราบสักการะหลวงพ่อด้านในได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลงานบุญต่างๆเขาน่าจะเปิดโบสถ์นะครับในวันพระใหญ่ ผมชอบสถาปัตยกรรมแบบนี้จังเลยแบบเป็นคล้ายๆมณฑปเป็นปราสาทยอดสูงแบบนี้นะ บริเวณ ทวารประตูเข้าวัด เป็นกรอบซุ้มคล้ายๆเหมือนยอดปราสาทนะ ศิลปะหายากนะ อ๋อโบสถ์เปิดนะครับผม ผมเข้าไปข้างในแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับผมข้างในของพระอุโบสถนะครับก็จะเป็น พระศิลปะนะครับพุทธศิลป์พระพุทธรูปพระพุทธเจ้าหลายพระองค์นะครับผม มีพระประธานเป็นพระพุทธรูป ทรงปางทรงเครื่องนะครับผมศิลปะอยุธยาตอน ปลายนะครับผม สาธุ บรรยากาศภายในนะครับ ครับผมท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม สำหรับช่อง Nuno Channel ก็จะมีคลิปท่องเที่ยวแบบนี้มาบ่อยๆนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ